กลับมาติดตามข่าว 5 ทั่วไทยกับช่วงแวดวงกองทัพนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูภารกิจของกองทัพกับการช่วยเหลือผู้ยากไร้ค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ทหารมณฑลทหารบกที่ 36 ร่วมกับนักศึกษาแผนกวิชาช่างก่อสร้างวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับพ่อเฒ่าวัย 77 ปี เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปีค่ะ กำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ 36 ร่วมกับนักศึกษาแผนกวิชาช่างก่อสร้าง ชั้นปีที่ 3 นะคะ และคณาจารย์จากวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรช่วยกันก่อสร้างบ้านหลังใหม่ ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูง ให้กับนายจรูนสอนสุขพ่อเฒ่าวัย 77 ปีค่ะ ที่หมู่ที่ 3 บ้านยางตะพาย ตำบลบึงบัว อำเภอวชิระบารมี เพื่อทดแทนบ้านหลังเดิมนะคะบ้านหลังเดิมเนี่ยคือมีสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมประกอบกับนายจรูนเป็นบุคคลที่สู้ชีวิต มีอาชีพรับจ้างรายได้น้อย และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิต ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบึงบัวจึงได้คัดเลือกแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ โดยการปลูกสร้างบ้านหลังใหม่ ตามโครงการบ้านท้องถิ่นไทย 70 หลังคาเรือนเทิดไท้องค์ราชัน และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปีค่ะ ซึ่งใช้เวลาก่อสร้างไม่เกิน 2 สัปดาห์นะคะ และนี่ก็เป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับนายจรูนให้ได้มีที่อยู่อาศัย และก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ แหมพ่อเฒ่าก็ยิ้มออกเลยนะคะ นี่เลย
ค่ะ
ดูการสร้างบ้านหลังใหม่ นี่แหละคือคนทำดี